สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับครูแบงค์นะครับกับรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูในเรื่องของ ศาสนาความเชื่อนะครับ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ โดยคุณครูนะครับจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ดูนะครับ ได้เรียนรู้ นะครับว่าความเชื่อในภูมิภาคเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับ อาจจะมีความเชื่อเป็นอย่างไรนะครับ มีศาสนา อะไรบ้างที่นำมา ใช้ในภูมิภาคของเรานะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา ต่อเนื้อหาจากคราวที่แล้วนะคะ ที่คุณครูได้แบ่งปันกับนักเรียนเรื่องของรัฐโบราณหรือว่าอาณาจักรโบราณที่อยู่บนภูมิภาคของเรานะคะ ว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยมันมีรัฐโบราณอะไรบ้างนะคะ ที่ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วก็อยู่มาจนยาวนาน แล้วก็พัฒนาการกลายมาเป็นประเทศในปัจจุบันทั้ง 11 ประเทศนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าในภูมิภาคของเราตั้งแต่โบราณเนี่ย เรา มีความเชื่อในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ซึ่ง มันมีความหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาตินะคะ หรือว่าในแต่ละประเทศมันก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของความเชื่อด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ หลักๆเลย เรื่องของความเชื่อในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราจะแบ่งออกเป็น ความเชื่อท้องถิ่นนะคะ คือความเชื่อดั้งเดิมที่ชาวบ้านเขาเชื่อสืบต่อกันมายาวนานนะคะ ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนที่มันเราเรียกว่าศาสนานะคะ ทั้งศาสนาและความเชื่อท้องถิ่นเนี่ยมันก็สามารถที่จะ ไปด้วยกันสอดคล้องด้วยกันได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ลักษณะ ของแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นนะคะ มาดูในภูมิภาคเรานะคะ นักเรียนจะสังเกตภาพนี้นะ รอยสักเต็มหลังไปหมดเลย อันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของความเชื่อนะคะ ความเชื่อที่ว่าสักยันต์เก้ายอด ฟันแทงไม่เข้าป้องกันพยันอันตรายอะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถบังคับกันได้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะในส่วนของความเชื่อเนี่ยเขาเชื่อเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ เช่น เชื่อในเรื่องของการบูชาบรรพบุรุษสำหรับวิญญาณบรรพบุรุษที่ตายไปแล้ว หรือไม่ก็ การบูชาดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือดินฟ้าอากาศนะคะเพื่อ ทำให้ตัวเองนั้นเขาเรียกว่า เป็นขวัญเป็นกำลังใจในการที่จะประกอบอาชีพต่างๆนะคะสิ่งเหล่านี้ก็จะมีผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันด้วยนะคะบางสิ่งบางอย่างก็จะกลายมาเป็นวิถีชีวิตกลายเป็นจารีตเป็นธรรมเนียมประเพณีแล้วก็ปฏิบัติสืบต่อกันมาช้านานนะคะอย่างที่เห็นภาพนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของปราสาทที่เขาเอารวงข้าวนะคะมาทำเป็นปราสาทขึ้นมานะคะอันนี้ก็บ่งบอกถึงการอาจจะเป็นการบูชาพระแม่โพธิ์ศพนะคะเป็นการขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ให้ได้ผลผลิตที่ดีนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อซึ่ง สิ่งที่เราปฏิบัติมาช้านานนะคะอะไรก็ตามที่เราทำแล้วมันไม่ผิดหรือไม่มันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนกับคนอื่นก็เราก็ปฏิบัติกันต่อไปนะคะเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะมาดูนะคะศาสนาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีศาสนาอะไรบ้างอันดับแรกเลยเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดนะคะเก่าแก่ที่สุดเราได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียนะคะนั่นก็คือศาสนาพราหมณ์นะคะบางทีเวลาที่คุณครูสอนเนี่ยพราหมณ์ก็จะมา พราหมณ์ฮินดูมาพร้อมกันนะคะอันนี้ก็ต้นกำเนิดมาจากประเทศ อินเดียนะคะพวกนี้ถามว่าศาสนาพราหมณ์เนี่ยมาในภูมิภาคเราได้อย่างไรก็มาพร้อมกับการเดินทางทางเรือการติดต่อค้าขายจากพ่อค้าชาวอินเดียนะคะมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคะเข้ามาแล้วก็เวลาที่เรือมาจอดแวะที่เมืองท่าต่างๆนะคะก็มันก็เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะคะ มาดูนอกจากศาสนาพราหมณ์แล้วมีศาสนาอะไรบ้างก็เป็นศาสนาพุทธนะคะศาสนาพุทธที่เข้ามาในภูมิภาคของเราเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะได้ส่งพระเถระมาสองรูปนะคะก็คือพระโสณเถระและพระอุตรเถระนะคะสำหรับศาสนาพุทธที่ กำเนิดแล้วก็เจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคของเรานี้นะคะก็แบ่งออกเป็นสองนิกายใหญ่ๆก็คือนิกายมหายานนะคะซึ่งจะนับถือเป็นส่วนมากในประเทศอย่างเช่นประเทศเวียดนามนะคะอันนี้ก็จะเป็นนิกายมหายานแต่ถ้าเป็นพม่าเป็นไทยเป็นลาวนะคะอันนี้ก็จะเป็นศาสนาพุทธเถรวาทหรือหินยานนะคะซึ่งถามว่าศาสนาพุทธสองนิกายนี้ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ถามว่าก็ไม่ได้เหมือนกันซะทุกอย่างนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นศาสนาคริสต์นะคะศาสนาคริสต์เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นหลายนิกายเช่นเดียวกันโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะศาสนาคริสต์ที่เข้ามาในภูมิภาคของเราจะมาพร้อมกับพ่อค้าชาวยุโรปนะคะมาเป็นมิชชันนารีมาเผยแผ่ศาสนามาอะไรต่างๆพวกนี้นะคะการค้าขายก็จะมาด้วยนะคะซึ่ง ประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์มากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือประเทศฟิลิปปินส์นะคะก็ประมาณ 92-93% ของประชากรที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะ ศาสนาอิสลามนะคะศาสนาอิสลามนี้เราจะเจอประเทศที่นับถือกันมากนะคะอย่างเช่นประเทศอินโดนีเซียประเทศมาเลเซียประเทศบรูไนนะคะพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดในวิธีปฏิบัตินะคะศาสนาอิสลามเข้าสู่ภูมิภาคของเราได้อย่างไรก็มาโดยพร้อมกับบรรดาพ่อค้าชาวมุสลิมที่ เดินทางมาจากอินเดียมาจากเอเชียตะวันตกเฉียงใต้มาจากนู้นนะคะประเทศอิรักอิหร่านคูเวตอะไรต่างๆฝั่งนู้นนะคะอิสราเอลนะมันก็จะมาซึ่งประเทศเหล่านั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาอิสลามในกลุ่มอาหรับนะคะพวกนี้จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการค้าขายการเป็นพ่อค้านะคะก็จะมาเดินทางค้าขายระหว่าง ตะวันตกกับตะวันออกนะคะเวลามาเขาก็จะเอาเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมมาเผยแพร่กันด้วยนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะทวนอีกครั้งหนึ่ง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา ว่าในเรื่องของความเชื่อเรื่องของศาสนานะคะความเชื่อก็จะเป็นความเชื่อท้องถิ่นแต่ดั้งเดิมที่เราปฏิบัติกันมานะคะการบูชาบรรพบุรุษการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการประกอบอาชีพนะคะ ศาสนาที่สำคัญก็จะมีศาสนาพราหมณ์นะคะศาสนาพราหมณ์ศาสนาพุทธนะคะ ศาสนาคริสต์ แล้วก็ศาสนาอิสลามนะคะอันนี้ก็คือศาสนาหลักๆที่ถือไม่ใช่ถือกำเนิดนะคะที่เข้ามาเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากนักเรียนเอาไว้เท่านี้นะคะเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะความเชื่อเหล่านี้เป็นสิ่งที่บังคับกันไม่ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าศรัทธาของใครของคนนั้นนะคะแต่ว่าโดยเนื้อแท้แล้วศาสนาทุกศาสนานะคะสอนให้คนเป็นคนดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะเราก็เลือกทำในสิ่งที่เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีไม่มีศาสนาไหนที่สอนให้เราทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับถือศาสนาอื่นนะแต่สิ่งที่สำคัญเราต้องอย่าลืมว่าเราจะไม่ลบหลู่หรือว่าดูหมิ่นศาสนาอื่นนะคะให้เกียรติซึ่งกันและกันซึ่งสิ่งนี้แหละที่ทำให้ ประชากรในภูมิภาคของเราเนี่ยซึ่งมันมีความแตกต่างค่อนข้างเยอะแยะมากมายแต่เราก็สามารถที่จะอยู่รวมกันนะในภูมิภาคของเราได้อย่างสงบสุขไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งไม่มีการทำสงครามระหว่างศาสนาหรือความเชื่อกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไปเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันคราวหน้านะคะไปทีละนิดทีละนิดในแต่ละเนื้อหานะคะสวัสดีค่ะ
สำหรับกิจกรรมท้ายคลิปนะครับครูก็จะให้นักเรียนนะครับลอกโจทย์ต่อไปนี้นะครับลงในกระดาษ A4 นะครับหรือว่าใส่กระดาษรายงานก็ได้นะครับ ตอบคำถาม2ข้อนะครับก็คือในเรื่องของศาสนาความเชื่อในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็เมื่อเรียนทำเสร็จแล้วนะครับให้เรียนตกแต่งให้สวยงามนะครับ ตกแต่งเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งครูประจำชั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ